ในข้อนี้นะครับเราจะมาหารากที่5นะครับของ32อะไรนะครับ x กำลัง10 y กำลัง5รากที่5แสดงว่าเราต้องแบ่งตัวอะไรครับตัว32เนี่ยออกเป็น5ส่วนถึงจะแยกออกมาได้ถูกไหมครับเดี๋ยวเรามาดูก่อนเลยว่า32เนี่ยนะครับเกิดจากอะไรประกอบกันบ้างนะครับเอา2หารสิ2 1 2 2อะไรเท่าไหร่นะครับ2 6 12 2หารอีกไหม2หารได้อีก2 8 16นะครับ2อะไรครับ2 4 8เอา2หารได้อีกไหมหารได้2 2 4กี่ตัวครับ1 2 3 4 5ก็คือ32เนี่ยเท่ากับเท่าไหร่นะครับ32เนี่ยเท่ากับ2ยกกำลัง5นะครับแล้วเรามาดูอีกตัวหนึ่ง x กำลัง10 x กำลัง10 x กำลัง10ถ้าแบ่งออกเป็น5ส่วนจะได้เท่าไหร่นะครับ ก็คือ x ยกกำลังเท่าไหร่นะครับ2บวก2บวก2กี่ตัวนะครับทั้งหมด5ตัวถูกไหมครับ2บวกกัน5ตัวก็ได้10ถูกไหมครับ ก็จะเท่ากับเท่าไหร่นะครับ x ยกกำลัง2คูณ x ยกกำลัง2คูณ x ยกกำลัง2กี่ตัวนะครับ5ตัวเหมือนกัน เห็นไหมครับอันนี้เป็นกฎพื้นฐานเลยนะครับก็คือ ถ้ากำลังบวกกันนะฮะฐานเดียวกันกำลังบวกกันก็ กำลังคูณกันฐานเดียวกันเอากำลังมาบวกกันนะครับ ที่เราจำง่ายๆนะครับที่เราเข้าใจอยู่แล้วเอาฐานเดียวกันคูณกันเอากำลังมาบวกกันเพราะฉะนั้นเราก็แยกกลับ ถูกไหมครับ ก็ฉะนั้นก็จะได้เป็น x ยกกำลัง2วงเล็บยกกำลังเท่าไหร่นะครับยกกำลัง5ตอนนี้ทุกตัวที่เราหา32ก็มีกำลัง5แล้ว x กำลัง 10เราก็ทำให้เป็นกำลัง5ได้แล้ว y ก็เป็นกำลัง5เพราะฉะนั้นต่อไปนี้เราก็จะหารากได้แล้วครับก็คือ32นะครับ x ยกกำลัง10นะครับ y ยกกำลัง5นะครับ ก็จะเท่ากับเท่าไหร่นะครับ แยกตัวประกอบแล้วก็คือ32ก็ยังแยกได้คือ2ยกกำลัง5นะครับบวกกับ x ยกกำลัง10ก็คือ x อะไรนะครับ x ยกกำลัง2วงเล็บยกกำลัง5เห็นไหมครับ แล้วก็ y ยกกำลัง5อยู่แล้วนะครับ เมื่อเราถอดรากนะครับ ทั้งสองด้าน ถอดรากที่เท่าไหร่นะครับถอดรากที่5ของทั้งสองด้าน นะครับ เหมือนกัน5ตัวเอาออกมาตัวหนึ่งนะครับเหมือนกัน5ตัวยกกำลังก็คือการเหมือนกันถูกไหมครับออก5ตัวออกมาตัวหนึ่งก็จะได้2 2อะไรครับ 2x กำลัง2นะครับอันนี้ก็ยกกำลังถูกไหมครับ y เท่าไหร่นะครับ y ยกกำลัง y มี5ตัวอยู่แล้วถอดมาได้1ตัวก็ได้ y เดียว แสดงว่าคำตอบก็คือ 2x กำลัง 2y โอเคนะครับ ง่ายๆ